M-Showbiz.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M-Showbiz TV Special ตอน The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิดนะครับ ซึ่งผมจะพาทุกท่านเดินทางไปสู่ Middle Earth นะครับ การย้อนกลับไปสู่ตำนานอันยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่โลกเคยสร้างภาพยนตร์มาโดยผู้กำกับพีเตอร์แจ็กสันนะครับ กับตำนาน Lord of the Rings ซึ่งเหตุการณ์ของ The Hobbit จะเกิดขึ้น หกสิบ ปีก่อนเหตุการณ์ Lord of the Ring แต่ตอนนี้เราไปอุ่นเครื่องด้วย ห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้กันดีกว่าครับ ช่วง Box Office อันดับที่ ห้า เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากหนังสือขายดีผลงานของผู้กำกับอังลี่ เรื่อง Life of Pi เรื่องราวของเด็กหนุ่มชาวอินเดียนามว่าพายพาเทล ที่มีชีวิตรอดจากเหตุการณ์เรือล่ม โดยใช้ชีวิตอยู่ในเรือกับบรรดาสิงสารสัตว์ และก็เสือคู่ใจริชาร์ดพาร์เกอร์ทำรายได้ไปอีก สิบสอง ล้าน คงที่ในอันดับที่ สี่ นะครับสำหรับ Animation ผจญภัยเรื่อง Rise of the Guardians จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อซานตาคลอสกระต่ายอีสเตอร์ นางฟ้าฟันน้ำนม และแซนด์แมนต้องจับมือกับแจ็คฟรอสต์เพื่อปกป้องความไร้เดียงสาและจินตนาการของเด็กๆ ทำเงินเพิ่มไปอีก สิบสาม ล้านกับ ห้าแสนเหรียญ ยังเหนียวแน่นอยู่ที่อันดับที่ สาม นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องลินคอล์นภาพยนตร์ชีวประวัติของอดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นที่กำกับโดยสตีเฟนสปิลเบิร์กและนำแสดงโดยนักแสดงรางวัลออสการ์แดเนียลเดย์ลูอิสทำรายได้ไปอีก สิบสาม ล้านห้าแสนกับ เก้าพัน เหรียญ
Resurrection.
พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ยังคงครองอยู่ในอันดับที่ สอง ครับสำหรับตอนที่ ยี่สิบสาม ซึ่งใช้ชื่อตอนว่า Skyfall จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจมส์บอนด์ถูกสถานการณ์บีบบังคับให้เขาต้องพิสูจน์ความจงรักภักดีของเขาที่มีต่อเอ็มผู้บังคับบัญชาหญิงคนแกร่งนะครับทำรายได้ไปอีก สิบเจ็ด ล้านเหรียญ และภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็ต่อเนื่องจากสุดสัปดาห์ที่แล้ว ครองแชมป์เป็นสุดสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะครับสำหรับการปิดฉากตำนานความรักระหว่างมนุษย์และแวมไพร์ใน The Twilight Saga Breaking Dawn Part ทู การร่วมกันต่อสู้ในสงครามครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสุดท้ายทำรายได้เพิ่มไปอีก สิบเจ็ด ล้านสี่แสนกับ หนึ่งหมื่นเหรียญทำรายได้รวมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญและทั้งหมดนี้คือ ห้า อันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ครับ นั่นแหละครับเป็นห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้สามารถติดตามกับผมเฮนรี่ทรานได้เป็นประจำนะครับแต่ตอนนี้และวาระของวันนี้สำคัญกว่านะครับเพราะภารกิจของผมนั้นคือพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิดหนึ่งในสามภาพยนตร์ไตรภาคของผู้กำกับพีเตอร์แจ็กสันแห่ง Lord of the Ring ซึ่งจะพาเราเดินทางหวนสู่เหตุการณ์ หกสิบ ปีก่อนตำนาน Lord of the Ring เป็นเรื่องราวของ Bilbo Baggins คุณลุงของ Frodo Baggins นะครับที่เขาถูกเชื้อเชิญโดยคนแคระทั้ง สิบสาม ที่นำทีมโดยทอรินโอเคิลชิลนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าคนแคระและเป็นหลานชายและทายาทคนสุดท้ายของ ประชาชนชาวคนแคระนะครับ ซึ่งปกครองเมืองอิราบอร์ อิราบอร์นั้นเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเพชรนิลจินดาและความสงบสุขมาอยู่วันหนึ่งมังกรสม็อกได้ทำลายล้างเมืองพร้อมกับพวกออร์คและหมาป่าและช่วงชิงทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยทำให้คนแคระต้องพลัดถิ่น และวันนี้พวกเขาเดินทางกลับสู่อิราบอร์พร้อมกับพ่อมดกันดาฟกลับมาแล้วครับ แต่การผจญภัยครั้งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะนี่จะเป็นครั้งสำคัญเมื่อทุกคนตกลงไปในโพรงกอบลิน และบิลโบก็ได้พบกับโกลัมเป็นครั้งแรก และเป็นที่มาที่เขาได้ครอบครองแหวนทองนะครับ ซึ่งเป็นที่มาแห่งเหตุการณ์อีกมากมายทีเดียว และเปลี่ยนชะตาของ Middle Earth ชั่วนิรันดร์กาลเชิญชมตัวอย่างกันได้เลยครับ ช่วง Coming Attraction
Far to the east, over ranges and rivers, lies a single solitary peak. The dwarves are determined to reclaim their homeland.
I like visitors as much as the next hobbit. But I do like to know them before they come.
Visitor. Mister Baggins?
At your service. Hmm? I'm surrounded by dwarves. What are they doing here?
Oh, they're quite a merry gathering.
So, this is the Hobbit.
You asked me to find the fourteenth member of this company, and I have chosen Mister Baggins.
Me? No, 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 no.
Hobbits can pass unseen by most if they choose, which gives us a distinct advantage.
We will seize this chance to take back Erebor!
Here, Mister Bilbo, where are you off to?
I'm going on an adventure!
Mithrandir, why the halfling?
Why Bilbo Baggins? Perhaps it is because I'm afraid. And it gives me courage.
So this is your purpose, to enter the mountain.
What of it?
There are some who would not deem it wise.
The dark power has found a way back into the world.
Why don't we have a game of riddles?
And if it loses, what then? Well, if it loses precious, then we eat it. If Baggins loses, we eat it whole.
Fair enough.
I will take each and every one of these dwarves over the mightiest army. Loyalty, honor, a willing heart. I can ask no more than that.
Home is now behind you. The world is ahead.
นี่เป็นเพียงการเรียกน้ำย่อยนะครับคุณผู้ชมกับการผจญภัยสุดคาดคิดของ The Hobbit นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตอนที่หนึ่งของไตรภาค ซึ่งจะมีการฉายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับเรื่องราวการผจญภัยของพีเตอร์แจ็กสันกว่าจะมาเป็น The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิดครับ
M Showbiz.
Twentieth Century Fox ภาคภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์ผจญภัยสุดอัศจรรย์แห่งปี ผลงานจากผู้กำกับรางวัลออสการ์ อังลี่ พาคุณสู่การเดินทาง กับเรื่องราวสุดมหัศจรรย์ เพื่อค้นหาตัวตนของชีวิตแห่งการผจญภัย ชีวิตแห่งความหวัง และชีวิตแห่งชัยชนะ ในรูปแบบ สาม มิติที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน Life of Pi ชีวิตอัศจรรย์ของพาย โปรแกรมทองต้อนรับปีใหม่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ และในระบบ สาม มิติ
หนึ่งชีวิตจะเปลี่ยนชะตาไปทุกชาติภพช่วงเวลาจะเชื่อมโยงเข้าหากันไม่จบสิ้น ทอมแฮงค์ ฮาร์ลีเบอรี่ จิมสเตอร์เจส และลูน่าเบย์ผลงานจากทีมผู้สร้าง The Matrix ไตรภาค Cloud Atlas หยุดโลกข้ามเวลา วันนี้ในโรงภาพยนตร์
ฮอตฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
Warner Brothers Pictures
เมโทรโกวินเมเยอร์พิกเจอร์
New Line Cinema ภาคภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์อลังการยิ่งใหญ่ส่งท้ายปี ในโลกแห่งการผจญภัย สุดมโหฬารพันลึกจากปีเตอร์แจ็กสัน ผู้กำกับไตรภาค The Lord of the Rings จากจุดกำเนิดเริ่มต้นที่เล็กที่สุดสู่ตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะทำให้ทุกสายตาของคนทั่วโลกต้องตะลึง The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิด โปรแกรมยักษ์มโหฬารรับปีใหม่ สิบสาม ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ สาม มิติเรียวดี สาม มิติ และบนจอยักษ์ IMAX สาม มิติ
และนวัตกรรมยิ่งใหญ่ตะลึงตาครั้งใหม่ของโลกกับ High Frame Rate ทรี ดี
M Showbiz.
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Hobbit การผจญภัยสุดคาดคิด TV Special ของรายการ M-Showbiz นะครับ วันนี้นั้นผมได้พาคุณผู้ชมเดินทางมาสู่อิราบอร์ดินแดนที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องซึ่งเกิดขึ้น หกสิบ ปีก่อน Lord of the Ring นะครับ พูดถึงตัวนักแสดงนะครับ หลายคนก็ได้หวนคืนกลับมาจากบทเดิมของเขาไม่ว่าจะเป็นพ่อมดกันดาฟซึ่งรับบทโดยเอียนแมคคิแลนแล้วก็แม้แต่กาลาเดรลซึ่งรับบทโดยเคท บลันเชตดารางวัลออสการ์ ตัวโฟรโด แบ็กกินส์ซึ่งรับบทโดยอิไลจา วูดก็กลับมาเช่นกันนะครับ และมีนักแสดงอีกหลายคนกลับมาด้วย แล้วก็มีนักแสดงอย่างมาร์ตินฟรีแมนที่ถูกคัดสรรให้มารับบทเป็นบิลโบ แบ็กกินส์และหัวหน้าคนแคระนั่นคือทอริน โอเคนชิลรับบทโดยดาราคุณภาพคนใหม่ที่ต้องติดตามผลงานของเขาริชาร์ด อาร์ไมเทจนั่นเอง ทั้งหมดนี้เราไปร่วมเจาะลึกการเดินทางครั้งนี้กันดีกว่าครับ ช่วง Movie Tricks
We want The Hobbit to be a, a visual experience that goes several steps beyond Lord of the Rings.
Fans of The Hobbit, they're going to get so much more.
To dungeons deep and caverns.
You'll get taken on an amazing ride.
So, this is The Hobbit. I cannot guarantee his safety. Understood.
You will see more of Middle-earth than you've ever seen before.
I think that people will see more than once. I know I will.
When we made The Lord of the Rings, I was absolutely sure that that was going to be a once-in-a-lifetime experience. I never realized that ten years later, um, <laughs> we were doing it all over again. We actually shot for two hundred and sixty-six days on The Hobbit, which was the exactly the same number of days that we shot on The Lord of the Rings. So I've <laughs> sort of done the once-in-a-lifetime experience twice, but not a third time. There won't be a third time.
It was a little bit like returning to summer camp. You know, so many of the people who were part of the first journey are part of this journey. Oh, it's all coming back to me.
It was extraordinary coming back onto set with those same people. You looked around at all the faces in the crew and thought, here we go.
The same creative talent. twenty or thirty of the most senior people were Lord of the Rings veterans.
What a treat.
Who would have thought it would ever have happened again?
I know. To have a chance to return, pop the wig on and the feet on, it kind of feels like I've stepped into a time machine. <laughs> And I get to meet all of these other actors who are coming along for the real long journey and sort of seeing in them a little bit w- what we felt like when we started.
The Hobbit is actually Professor Tolkien's most beloved book, and it's your first introduction to Middle-earth for a lot of readers.
The story of The Hobbit takes place sixty years before the events in The Lord of the Rings.
Bilbo Baggins. I'm looking for someone to share in an adventure.
We join Bilbo, as the book The Hobbit does, as a kind of home-loving, fairly solitary hobbit.
They like their comfort, they like their food, and they treat strangers with suspicion. So the worst thing that could happen in Bilbo Baggins' life is to suddenly be dragged off into a dangerous adventure.
Mister Baggins?
At your service.
Hmm?
Fortune comes knocking on his door in the shape of thirteen dwarfs.
Far over the misty mountains cold.
Far to the east, over ranges and rivers, lies a single solitary peak.
The dwarfs' home is called Erebor, otherwise known as the Lonely Mountain.
When you enter, you're in the middle of this vast subterranean palace carved out of solid rock.
Gold and jewels were the resource on which they built their dwarf kingdom.
There was this huge amount of gold, which attracted the dragon Smaug.
Dwarves try to defend Erebor, but there's nothing they can do. Erebor is literally ripped apart.
Since then, the dwarves have been a wandering people, and many of us have been homeless.
We will seize this chance to take back Erebor!
The dwarves that turn up at Bag End are the only volunteers that have decided to back this quest. thirteen people.
You asked me to find the fourteenth member of this company, and I have chosen Mister Baggins.
Me? No.
The one thing with hobbits is that they are very stealthy, and that's exactly the quality that Gandalf the Wizard is looking for.
You'll have a tale or two to tell when you come back.
Can you promise that I will come back?
No.
Which brings us to the question, why does he go then? And of course, what, why he goes is because he knows he will never ever have another opportunity like this.